สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมอยากเริ่มตอนนี้ด้วยคำถามง่ายๆนะครับ คุณเคยรู้สึกกลัวจนแทบหายใจไม่ออกไหม กลัวจนรู้สึกว่าใจจะหยุดเต้น กลัวจนอยากจะหนีไปซ่อนตัวอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วถ้าผมบอกว่ามีคนหนึ่งที่ถูกจับขัง ถูกทรมาน ถูกคุกคามว่าจะฆ่าทุกวันเป็นเวลาหลายสิบวัน แต่เขากลับใช้ช่วงเวลานั้นเพื่อฝึกจิตใจ และกลายเป็นเทคนิคที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้าน คุณจะเชื่อไหมครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ มันไม่ใช่หนังฮอลลีวูดไม่ใช่นิยายแฟนตาซี แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่เขาเรียกตัวเองว่าแอนดี้แม็คแน็บหรือสตีเวนบิลลี่มิเชล Fuel for Life Podcast ยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของแอนดี้แม็คแน็บอดีตทหารพิเศษหน่วย SAS ของอังกฤษ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามสมัยใหม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าการรบคือเทคนิคการจัดการความกลัว ความไม่แน่นอน และการเอาตัวรอดทางจิตใจที่เขานำมาใช้ในช่วงที่ถูกจับเป็นเชลยศึกในอิรัก เทคนิคเหล่านี้ไม่ได้ใช้ได้แค่ในสนามรบนะครับ แต่ใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราทุกคน วันนี้เราจะไปรู้จักกับแอนดี้แม็คแน็บตั้งแต่เด็กชายธรรมดาคนหนึ่งที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีนัก จนกลายเป็นทหารในฝันของหลายคน และที่สำคัญเราจะได้เรียนรู้เทคนิคลับในการจัดการความกลัว ที่เขาค้นพบขณะถูกจับขังในคุกอิรัก เราจะพูดถึง 3 ประเด็นหลักครับ ประเด็นแรก ชีวิตของเขาก่อนที่จะกลายเป็นตำนาน ประเด็นที่ 2 เหตุการณ์ Bravo Two Zero ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และประเด็นสุดท้าย เทคนิคการเอาตัวรอดทางจิตใจที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน คุณรู้ไหมครับ ในยุคที่เราอยู่ตอนนี้ ความไม่แน่นอน ความกดดันและความกลัว มันไม่ได้มาจากสงครามหรือศัตรู แต่มาจากเรื่องใกล้ตัวเรามากกว่า ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องงาน เรื่องเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความกลัวที่จะล้มเหลว แอนดี้แม็คแน็บพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้แต่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เราก็ยังควบคุมจิตใจของเราได้ และใช้ความกลัวนั้นเป็นพลังในการต่อสู้ได้ เรื่องราวของเขาจะทำให้คุณเข้าใจว่า ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แอนดี้แม็คแน็บแค่ได้ยินชื่อนี้ หลายคนอาจจะนึกถึงหนังสงครามนวนิยายขายดี หรือตำนานของทหารพิเศษ แต่ผมอยากให้คุณลืมภาพพวกนั้นไปก่อนนะครับ เพราะแอนดี้แม็คแน็บที่แท้จริง เขาเริ่มต้นชีวิตด้วยชื่อว่าสตีเวนบิลลี่มิเชล เด็กชายที่เกิดมาในวันที่ 28 ธันวาคม 1959 ในย่านเซาท์ลอนดอน ประเทศอังกฤษ ชีวิตของเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยเสียงปืนใหญ่หรือการฝึกซ้อมทหาร แต่เริ่มต้นด้วยเสียงทะเลาะของพ่อแม่ กับความยากจนที่ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตตั้งแต่เด็ก คุณลองจินตนาการดูนะครับ เด็กชายตัวเล็กๆ ที่มองดูชีวิตรอบตัวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บ้านที่ไม่มีความอบอุ่น พ่อแม่ที่ไม่ได้ให้ความรักความเข้าใจเท่าที่ควร สตีเวนเล็กๆ ต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย สิ่งที่น่าสนใจคือ ในช่วงวัยเด็กนี้เอง สตีเวนได้เรียนรู้บทเรียนแรกของชีวิต นั่นคือการเอาตัวรอด ไม่ใช่การเอาตัวรอดจากกระสุนหรือระเบิด แต่การเอาตัวรอดจากความผิดหวัง ความเจ็บปวด และความรู้สึกโดดเดี่ยว เขาเล่าว่าตอนเด็กๆ เขาต้องหาวิธีจัดการกับความกลัวด้วยตัวเอง กลัวที่จะถูกทิ้ง กลัวว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร กลัวว่าชีวิตจะไม่ดีขึ้น และในความกลัวเหล่านี้เองที่เขาค้นพบสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่ง นั่นคือความกลัวมันมีประโยชน์ ถ้าเรารู้จักใช้ สตีเวนเริ่มสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกกลัว จิตใจของเขากลับตื่นตัวมากขึ้น เขาเริ่มคิดหาทางออก เริ่มวางแผน เริ่มเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ความกลัวไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอ แต่ทำให้เขาเข้มแข็งขึ้น ช่วงวัยรุ่นของเขาก็ไม่ได้ง่ายไปกว่าเดิม สตีเวนเป็นเด็กที่ไม่ค่อยเรียนเก่ง ไม่มีทิศทางชีวิตที่ชัดเจน และที่สำคัญเขาไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น จนกระทั่งเขาได้เห็นโฆษณารับสมัครทหารของกองทัพอังกฤษ Join the army, see the world เขาเล่าว่าประโยคนี้ทำให้เขาคิดได้ นี่อาจเป็นโอกาสเดียวของเขาที่จะหลุดพ้นจากชีวิตที่เขาไม่ชอบ และเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้ แต่การตัดสินใจเข้าทหารของสตีเวนไม่ได้เกิดจากความใฝ่ฝันที่จะรับใช้ชาติ หรือความต้องการจะเป็นฮีโร่ แต่เกิดจากความต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเอง เขาอยากพิสูจน์ว่าเขาสามารถเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ ตอนอายุ 18 ปี สตีเวน บิลลี่ มิเชล เข้าเป็นทหารประจำการของกองทัพอังกฤษ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา เขาค้นพบว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก การจัดการความกลัว การเอาตัวรอด และการพึ่งพาตัวเอง สิ่งเหล่านี้กลับเป็นจุดแข็งของเขาในการเป็นทหาร การเข้าร่วมกองทัพเปรียบเสมือนการได้รับชีวิตใหม่สำหรับสตีเวนที่นี่ เขาได้เรียนรู้ระเบียบวินัย ได้เรียนรู้ที่จะทำงานเป็นทีม และที่สำคัญที่สุด เขาได้ค้นพบพรสวรรค์ที่แท้จริงของตัวเอง ในช่วงการฝึกทหารพื้นฐานสตีเวนพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความสามารถพิเศษในการทนทุกข์ทรมาน ความสามารถในการคิดเร็ว และที่สำคัญที่สุด ความสามารถในการควบคุมความกลัวของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาโดดเด่นจากเพื่อนทหารคนอื่นๆ แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงของชีวิตสตีเวนคือวันที่เขาได้ยินเกี่ยวกับ SAS หรือ Special Air Service หน่วยทหารพิเศษที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหราชอาณาจักร เขาเล่าว่าเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวของ SAS ครั้งแรก มันเหมือนกับว่าเขาได้พบกับสิ่งที่เขามองหามาตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่งาน แต่เป็นเป้าหมาย ที่จะทำให้เขาเป็นคนที่เขาอยากเป็น SAS คือหน่วยที่รับ แต่คนที่ดีที่สุดเขาคิดกับตัวเอง แล้วผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าผมคือคนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง การตัดสินใจสมัครเข้า SAS ของสตีเวนไม่ได้เกิดจากความมั่นใจ แต่เกิดจากความกลัว กลัวว่าถ้าเขาไม่ลอง เขาจะไม่มีวันรู้ว่าตัวเองสามารถไปได้ไกลแค่ไหน กลัวว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่กับความเสียใจที่ไม่ได้ลองทำในสิ่งที่ท้าทายที่สุด ช่วงการเตรียมตัวสำหรับการสอบเข้า SAS เป็นช่วงเวลาที่สตีเวนได้ทดสอบขีดจำกัดของตัวเองอย่างแท้จริง เขาฝึกวิ่ง ฝึกแบกน้ำหนัก ฝึกการรอดชีวิตในป่า และที่สำคัญที่สุด เขาฝึกการควบคุมจิตใจ การเข้า SAS ไม่ใช่แค่การทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายเขาเล่า แต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจ ถ้าจิตใจเรายอมแพ้ ร่างกายก็จะตามยอมแพ้ หลังจากการฝึกซ้อมอย่างหนักหลายเดือน สตีเวนได้เข้าร่วมการสอบเข้า SAS ที่เรียกกันว่า Selection การสอบที่มีชื่อเสียงว่าโหดร้ายที่สุดในโลกทหาร มีผู้สมัครหลายร้อยคน แต่จะผ่านได้เพียงไม่กี่คน ระหว่างการสอบสตีเวนต้องเผชิญกับความกลัวในระดับที่เขาไม่เคยพบมาก่อน กลัวว่าจะไม่ผ่าน กลัวว่าจะไม่แข็งแกร่งพอ กลัวว่าความฝันจะแตกสลาย แต่แทนที่จะให้ความกลัวมาครอบงำ เขากลับใช้ความกลัวเหล่านั้นเป็นพลังขับเคลื่อน ทุกครั้งที่ผมรู้สึกกลัว ผมจะถามตัวเองว่างั้นผมจะทำอะไรต่อไป แทนที่จะคิดว่าถ้าผมทำไม่ได้ล่ะ เขาเล่าการเปลี่ยนคำถามจาก what if เป็น what's next มันเปลี่ยนทุกอย่าง และในที่สุด สตีเวนบิลลี่มิเชลก็ผ่านการสอบเข้า SAS ได้สำเร็จ เขาได้กลายเป็นหนึ่งในทหารพิเศษที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และได้รับชื่อใหม่ว่าแอนดี้แม็คแน็บชื่อที่จะกลายเป็นตำนานในภายหลัง การได้เป็นสมาชิก SAS ไม่ได้เป็นแค่จุดจบของความฝัน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้เทคนิค การเอาตัวรอดที่แท้จริง และที่สำคัญที่สุด ได้เรียนรู้ว่าความกลัวสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการต่อสู้กับชีวิตได้อย่างไร มกราคม 1991 แอนดี้แม็คแน็บในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็น Sergeant ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำทีม SAS 8 คน เข้าปฏิบัติการลับในดินแดนศัตรู ชื่อปฏิบัติการว่า Bravo Two Zero คุณลองจินตนาการดูสิครับ คืนหนึ่งในทะเลทรายอิรักอากาศหนาวจัดจนเกือบติดลบ มีเสียงเฮลิคอปเตอร์บินผ่านไปในความมืด แล้วก็เงียบเงียบสนิท มีแค่เสียงลมหวีดและใจที่เต้นแรง แอนดี้และทีมของเขา ถูกส่งลงไปในพื้นที่ที่พวกเขาเรียกกันว่า Scud Alley ภารกิจของพวกเขาคือการค้นหาและทำลายจรวดสกัดของอิรัก ตามแนวเส้นทางยาว 250 กิโลเมตร แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือ นี่จะเป็นภารกิจที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ทุกอย่างเริ่มผิดพลาดตั้งแต่วันแรก วิทยุสื่อสารเสียไม่สามารถติดต่อฐานได้ อากาศหนาวเกินคาด และที่เลวร้ายที่สุด พวกเขาถูกกองทัพอิรักล้อมรอบ ในช่วงนั้นผมรู้สึกกลัวจริงๆนะแอนดี้เล่าไว้ในหนังสือของเขา แต่ความกลัวนั้นทำให้ผมคิดได้ชัดขึ้นทำให้ผมมองเห็นทางเลือกที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาใช้เทคนิคที่เขาเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก การเปลี่ยนคำถาม ถ้าเราไม่รอดล่ะ เป็นเราจะทำอะไรต่อไป ความกลัวกลายเป็นพลังในการคิดหาทางรอด แอนดี้แบ่งทีมออกเป็นกลุ่มเล็ก พยายามหาทางหลบเลี่ยงกองทัพอิรัก แต่ในที่สุด 3 คนถูกฆ่าตายและ 4 คนรวมทั้งแอนดี้ถูกจับเป็นเชลยศึก มีเพียงคนเดียวคือคริสไรอันที่สามารถหลบหนีข้ามทะเลทรายไปถึงซีเรียได้ การถูกจับของแอนดี้แม็คแน็บเป็นจุดเริ่มต้นของการทดสอบขีดจำกัดทางจิตใจที่แท้จริง เขาถูกขังในคุกอิรัก ถูกทรมานเป็นเวลา 6 สัปดาห์ ในคุกแห่งนั้น แอนดี้ต้องเผชิญกับความกลัวในระดับที่เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อน กลัวความเจ็บปวด กลัวความตาย กลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้าน กลัวว่าครอบครัวจะไม่ได้เจอเขาอีก ทุกเช้าผมตื่นขึ้นมา ผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่า เขาเล่าพวกเขาบอกผมทุกวันว่าจะฆ่าผม แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ได้ก็คือ ความกลัวไม่ได้ทำให้ผมอ่อนแอ มันทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น เทคนิคการเอาตัวรอดทางจิตใจ บทเรียนจากคุกอิรัก ในช่วงที่ถูกขังนั้นแอนดี้ได้พัฒนาเทคนิคการเอาตัวรอดทางจิตใจที่เขาเรียกว่า mental resilience system หรือระบบการสร้างความยืดหยุ่นทางใจ เทคนิคที่ 1 การแบ่งเวลาเป็นช่วงเล็กๆ อย่าคิดว่าคุณต้องอยู่ที่นี่ 6 สัปดาห์แอนดี้เล่า คิดแค่ว่าคุณต้องผ่านไป 1 ชั่วโมงนี้ให้ได้ แล้วค่อยคิดถึงชั่วโมงต่อไป เขาเรียนรู้ว่าการมองภาพใหญ่เกินไป จะทำให้จิตใจล้นหลาม แต่การแบ่งเวลาเป็นช่วงเล็กๆทำให้เขารู้สึกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เทคนิคที่ 2 การเปลี่ยน what if เป็น what's next นี่คือเทคนิคหลักที่แอนดี้ใช้ตั้งแต่เด็ก และมันกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในคุกอิรัก ทุกครั้งที่ใจผมเริ่มคิดว่า ถ้าพวกเขาฆ่าผมล่ะ ผมจะบังคับตัวเองให้คิดว่า งั้นผมจะทำอะไรต่อไป มันเปลี่ยนทั้งหมดเลย จากการเป็นเหยื่อ กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจในการเลือก เทคนิคที่ 3 การสร้าง safe space ในจิตใจ แอนดี้เล่าว่าเขาสร้างพื้นที่ปลอดภัยในจิตใจของเขามันเป็นห้องเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครเข้าไปได้ นอกจากเขาไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรกับร่างกายผม แต่พวกเขาเข้าไปในห้องนั้นไม่ได้ ในห้องนั้นผมเป็นคนควบคุม ผมคิดถึงคนที่ผมรัก ผมคิดถึงความหวัง ผมคิดถึงอนาคต เทคนิคที่ 4 การใช้ความกลัวเป็นพลังงาน ความกลัวมันเหมือนไฟแอนดี้อธิบาย ถ้าคุณปล่อยให้มันไหม้ไปเรื่อยๆ มันจะไหม้บ้านคุณ แต่ถ้าคุณควบคุมมันได้ มันจะให้ความอบอุ่นและแสงสว่างแก่คุณ เขาเรียนรู้ที่จะใช้ความกลัวเป็นสัญญาณเตือนเมื่อไหร่ที่รู้สึกกลัว แปลว่าต้องตื่นตัว ต้องคิด ต้องหาทางออก ความกลัวกลายเป็นเครื่องมือในการเอาชีวิตรอด หลังจาก 6 สัปดาห์ของการทรมานแอนดี้และเพื่อนร่วมทีม ได้รับการปล่อยตัวในช่วงสิ้นสุดสงครามอ่าวเปอร์เซีย เขากลับมาถึงอังกฤษในฐานะผู้รอดชีวิต แต่ที่สำคัญกว่านั้น เขากลับมาในฐานะคนที่ค้นพบเทคนิคการเอาตัวรอดทางจิตใจที่แท้จริง ผมเข้าใจแล้วว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กล้ามเนื้อแต่อยู่ที่ใจเขาเล่า และสิ่งที่ทำให้ใจแข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่การไม่กลัว แต่คือการรู้จักใช้ความกลัวให้เกิดประโยชน์ เทคนิคเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าจากสนามรบ แต่เป็นเครื่องมือที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริง ในชีวิตประจำวันเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกกลัว ไม่ว่าจะเป็นการสอบสัมภาษณ์งาน การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ลองใช้เทคนิคของแอนดี้แม็คแน็บดูสิครับ ผมอยากให้เราหยุดมาคิดกันสักครู่นะครับว่า อะไรทำให้แอนดี้แม็คแน็บสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตได้ และที่สำคัญกว่านั้น เขาทำได้ยังไงถึงกลับมาเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น จากการศึกษาเรื่องราวของเขาอย่างลึกซึ้ง ผมพบว่ามี 4 ปัจจัยหลักที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น ปัจจัยแรก การเปลี่ยนมุมมองจากเหยื่อเป็นผู้ล่า คุณรู้ไหมครับ ส่วนใหญ่เมื่อเราเจอปัญหา เราชอบคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันทำผิดอะไร โชคชะตาฉันแย่จริง ๆ แต่แอนดี้เขาคิดต่างนะครับ เขาบอกว่า ผมไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผม แต่ผมเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากครับ การเปลี่ยนจากทำไมถึงเกิดขึ้นเป็นตอนนี้ผมจะทำอะไร มันทำให้เขากลับมามีอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเอง แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือก ปัจจัยที่ 2 ความสามารถในการแยกย่อยปัญหา ผมชอบวิธีคิดของแอนดี้เรื่องนี้มากครับ เขาเล่าว่าเวลาที่เขาถูกขังในคุก เขาไม่คิดว่าผมต้องอยู่ที่นี่อีก 6 สัปดาห์ แต่เขาคิดว่าผมแค่ต้องผ่านไปอีก1ชั่วโมงนี้ ลองคิดดูสิครับ 6 สัปดาห์ มันฟังดูยาวนานและน่าสิ้นหวังมาก แต่ 1 ชั่วโมงเราทำได้แน่นอน นี่คือเทคนิคที่เรียกว่า chunking หรือการแบ่งปัญหาใหญ่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ มันทำให้สมองเรารู้สึกว่าปัญหานั้นจัดการได้ แทนที่จะรู้สึกท่วมท้น ปัจจัยที่ 3 การใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดของแอนดี้นะครับ คนส่วนใหญ่เวลากลัว เราจะพยายามหนี พยายามหลีกเลี่ยง หรือทำเป็นไม่กลัว แต่แอนดี้เขาทำตรงข้าม เขายอมรับว่าเขากลัว และเขาใช้ความกลัวนั้น เป็นสัญญาณเตือน เป็นเครื่องมือในการตื่นตัว เขาเปรียบเทียบความกลัวกับไฟ ถ้าคุณปล่อยให้ไฟไหม้ไปเรื่อยๆ มันจะไหม้บ้านคุณ แต่ถ้าคุณควบคุมมันได้ มันจะให้ความอบอุ่นและแสงสว่างแก่คุณ ปัจจัยที่ 4 การสร้าง mental safe space แอนดี้เล่าว่าเขาสร้างพื้นที่ปลอดภัยในจิตใจของเขา มันเป็นห้องเล็กๆ ที่ไม่มีใครเข้าไปได้ นอกจากเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเขา แต่จิตใจเขายังมีที่หลบภัย นี่เป็นเทคนิคที่เราเรียกในทางจิตวิทยาว่า compartmentalization การแยกส่วนต่างๆ ของชีวิต เพื่อไม่ให้ความทุกข์ในส่วนหนึ่งมาครอบงำทั้งหมด คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแอนดี้ถึงคิดแบบนี้ได้ทำไมเขาถึงไม่ยอมแพ้เหมือนคนอื่นๆ ผมได้ศึกษาเรื่องนี้มา และพบว่าการคิดของแอนดี้มีรากฐานมาจากสิ่งที่เรียกว่า GrowthMindset คนที่มี GrowthMindset จะมองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้ แทนที่จะเป็นอุปสรรคที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาเชื่อว่าความสามารถของเราสามารถพัฒนาได้ ความแข็งแกร่งของเราสามารถฝึกฝนได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ GrowthMindset ของแอนดี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองในวันเดียว มันเกิดจากประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ง่ายของเขาตั้งแต่เด็ก คุณจำได้ไหมครับที่ผมเล่าไปว่าตอนเด็กแอนดี้ต้องเรียนรู้การเอาตัวรอดด้วยตัวเอง นั่นทำให้เขาเรียนรู้บทเรียนสำคัญข้อหนึ่งตั้งแต่เล็กๆ นั่นคือผมต้องพึ่งพาตัวเองได้ ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า internal locus of control คือการเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราส่วนใหญ่มาจากการกระทำของเราเอง ไม่ใช่มาจากโชคชะตาหรือสิ่งแวดล้อม คนที่มี internal locus of control แรงจะรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิต แม้จะเจอปัญหาหนักแค่ไหน พวกเขาก็จะหาทางแก้ไข แทนที่จะนั่งรอให้ปัญหาหายไปเอง อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในตัวแอนดี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่า controlled paranoia หรือความระแวงที่ควบคุมได้ เขาเล่าว่าผมเป็นคนที่คิดเรื่อง worst case scenario เสมอ แต่ผมไม่ได้คิดเพื่อให้ตัวเองกลัว ผมคิดเพื่อเตรียมพร้อม นี่คือความแตกต่างระหว่างความกังวลกับการเตรียมความพร้อม ความกังวลทำให้เราอ่อนแอ แต่การเตรียมความพร้อมทำให้เราแข็งแกร่ง จากเรื่องราวของแอนดี้ผมสรุปได้ว่า มีข้อผิดพลาดหลักๆ 5 ข้อที่เราควรหลีกเลี่ยง ถ้าอยากจะเข้มแข็งเหมือนเขา ข้อผิดพลาดแรก การปฏิเสธความกลัว หลายคนคิดว่าการแข็งแกร่งคือการไม่กลัว แต่นั่นผิดครับ แอนดี้เองก็กลัว แต่เขาไม่ปฏิเสธความกลัวนั้น เขายอมรับและใช้มันให้เป็นประโยชน์ การปฏิเสธความกลัวจะทำให้เราไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้คิดหาทางออก และเมื่อปัญหาจริง ๆ มาถึง เราจะไม่พร้อมรับมือ ข้อผิดพลาดที่ 2 การมองปัญหาเป็นก้อนใหญ่ เราชอบคิดแบบปัญหาผมใหญ่มากแก้ไม่ได้หรอก แต่แอนดี้สอนเราว่าไม่มีปัญหาใดที่ใหญ่เกินไปที่จะแก้ไม่ได้ ถ้าเรารู้จักแบ่งมันออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ การมองปัญหาเป็นก้อนใหญ่จะทำให้สมองเราล้นหลาม รู้สึกท่วมท้น และไม่สามารถคิดหาทางแก้ไขได้ ข้อผิดพลาดที่ 3 การถามคำถามผิด คนส่วนใหญ่เวลาเจอปัญหาจะถามว่าทำไมถึงเกิดขึ้นกับฉัน ถ้าสถานการณ์นี้แย่ลงไปอีกล่ะ คำถามแบบนี้ไม่ได้ช่วยให้เราไปไหน มันแค่ทำให้เราจมอยู่กับปัญหา แอนดี้สอนเราให้ถามคำถามใหม่ ตอนนี้ผมจะทำอะไรต่อไป ผมมีทางเลือกอะไรบ้าง คำถามแบบนี้จะพาเราไปสู่การแก้ปัญหา ข้อผิดพลาดที่ 4 การไม่มี mental safe space หลายคน เวลาเจอปัญหาหนักจะปล่อยให้ความทุกข์นั้น ครอบงำทุกแง่มุมของชีวิตทำให้ไม่เหลือที่ไหนในใจที่จะเป็นที่พักผ่อน แอนดี้สอนเราให้สร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจที่ไหน ที่เราสามารถไปหาความสงบความหวังและพลังงานในการต่อสู้ต่อไป ข้อผิดพลาดที่ 5 การเปรียบเทียบกับคนอื่น สิ่งหนึ่งที่แอนดี้ไม่เคยทำคือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เขาไม่คิดว่าทำไมคนอื่นไม่ต้องเจอแบบนี้ หรือทำไมเขาเก่งกว่าฉัน เขามุ่งเน้นไปที่การแข่งขันกับตัวเองในวันก่อนหน้า วันนี้ผมจะแข็งแกร่งกว่าเมื่อวานไหม นี่คือคำถามที่เขาถามตัวเองทุกวัน คุณเห็นไหมครับ แอนดี้แม็คแน็บไม่ได้แข็งแกร่งตั้งแต่เกิด เขาเรียนรู้ที่จะแข็งแกร่ง เขาผิดพลาดเขาล้มเหลว แต่เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าจากสนามรบ แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้เราหยุดมาคิดกันสักครู่ว่า เรื่องราวของแอนดี้แม็คแน็บมันสอนอะไรเราบ้าง และที่สำคัญกว่านั้น เราจะเอาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไร บทเรียนแรก ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการไม่กลัว แต่มาจากการรู้จักใช้ความกลัว นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องราวของแอนดี้ และมันเปลี่ยนมุมมองผมไปเลยครับ เราเติบโตมาด้วยความเชื่อที่ผิดว่า คนที่แข็งแกร่งคือคนที่ไม่กลัว คนที่กล้าหาญคือคนที่ไม่มีความกังวล แต่แอนดี้พิสูจน์ให้เห็นว่านั่นไม่จริง เขากลัวเขากังวล เขาก็มีช่วงเวลาที่อยากจะยอมแพ้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือ เขารู้จักใช้ความกลัวเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ ลองคิดดูนะครับ ความกลัวมันเหมือนระบบเตือนภัยของร่างกายเรา เมื่อไหร่ที่เรากลัว แปลว่ามีอะไรสักอย่างที่เราต้องใส่ใจ มีอะไรที่เราต้องเตรียมตัว มีอะไรที่เราต้องคิดหาทางแก้ไข แทนที่จะปฏิเสธความกลัว เราควรถามตัวเองว่าความกลัวนี้มันมาบอกอะไรฉัน และฉันจะใช้ความกลัวนี้ให้เป็นแรงผลักดันได้อย่างไร บทเรียนที่ 2 เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนชีวิต นี่คือเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดของแอนดี้นะครับ การเปลี่ยนคำถามจาก what if เป็น what's next ผมอยากให้คุณลองทดสอบดูนะครับ ครั้งต่อไปที่คุณเจอปัญหา อย่าถามว่าถ้าฉันแก้ไม่ได้ล่ะ หรือ ถ้าเกิดแย่กว่านี้ล่ะ แต่ให้ถามว่าตอนนี้ฉันจะทำอะไรต่อไป หรือฉันมีทางเลือกอะไรบ้าง การเปลี่ยนคำถามแค่นี้จะเปลี่ยนการทำงานของสมองเราเลย จากสมองที่คิดถึงแต่ปัญหา กลายเป็นสมองที่คิดหาทางแก้ไข จากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจในการเลือก บทเรียนที่ 3 แบ่งปัญหาใหญ่ ให้เป็นขั้นตอนเล็กๆ เรื่องนี้ผมนึกถึงหลักการเก่าแก่ที่ว่า How do you eat an elephant? One bite at a time. คุณจะกินช้างทั้งตัวได้ยังไง ก็กินทีละคำยังไงละ แอนดี้ทำแบบนี้ เวลาที่เขาถูกขังในคุก เขาไม่คิดว่าต้องทนอีก 6 สัปดาห์ แต่คิดว่าต้องทนแค่อีก1ชั่วโมง แล้วค่อยคิดถึงชั่วโมงต่อไป นี่คือเทคนิคที่เราใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การเรียนภาษาใหม่ การสร้างธุรกิจ หรือแม้แต่การแก้ปัญหาความสัมพันธ์ บทเรียนที่ 4 สร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องมีครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน เราต้องมีที่ในใจที่เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ไม่มีใครเข้าไปทำลายได้สำหรับแอนดี้มันคือห้องเล็กๆ ในจิตใจ ที่เขาเก็บความทรงจำดีๆ ความหวัง และคนที่เขารักสำหรับคุณมันอาจจะเป็นอะไรอื่น อาจจะเป็นความทรงจำกับครอบครัว อาจจะเป็นความฝัน อาจจะเป็นค่านิยมที่คุณยึดถือ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรู้จักสร้างและปกป้องพื้นที่นี้ไม่ให้ความทุกข์ในชีวิตประจำวันมาครอบงำหมด บทเรียนที่ 5 ความอดทน ไม่ใช่การทนเฉยๆ แต่เป็นการทนแบบมีเป้าหมาย แอนดี้ไม่ได้ทนเพราะไม่มีทางเลือก เขาทนเพราะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือการกลับบ้าน การได้เจอครอบครัวอีกครั้ง ความอดทนที่ไม่มีจุดหมายจะกลายเป็นความทุกข์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ความอดทนที่มีเป้าหมายจะกลายเป็นพลังในการก้าวต่อไป ผมอยากเสนอเกมง่ายๆ ที่คุณสามารถเล่นกับตัวเองได้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณเจอปัญหา ลองถามตัวเองด้วยคำถามของแอนดี้ 1. ถ้าแอนดี้แม็คแน็บเจอปัญหานี้เขาจะคิดอย่างไร 2. เขาจะเปลี่ยนคำถาม what if เป็น what's next ได้อย่างไร 3. เขาจะแบ่งปัญหานี้ออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ อย่างไร 4. เขาจะหาพื้นที่ปลอดภัยในใจได้จากที่ไหน การเล่นเกมนี้จะช่วยฝึกสมองเราให้คิดเหมือนแอนดี้ได้ และเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะคิดแบบนี้เป็นธรรมชาติ คุณผู้ฟังครับ สิ่งหนึ่งที่แอนดี้พูดเสมอคือ ความแข็งแกร่งไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นเลย ผมไม่ได้ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตในวันเดียว ผมแค่ขอให้คุณเริ่มต้นด้วยหนึ่งสิ่งเล็กๆวันนี้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนคำถาม ถ้าฉันทำไม่ได้ล่ะ เป็นฉันจะทำอะไรต่อไปเวลาเจอปัญหา อาจจะเป็นการแบ่งเป้าหมายใหญ่ที่ดูไม่ได้ให้เป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่ทำได้ หรืออาจจะเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเล็ก ๆ ในใจ ที่คุณสามารถไปหาความสงบได้ อะไรก็ได้ที่คุณเริ่มทำได้วันนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ คุณผู้ฟังครับ ถ้าให้ผมสรุปเรื่องราวของแอนดี้แม็คแน็บในวันนี้เป็น 3 ประโยค ผมจะพูดว่าประโยคแรก ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการไม่กลัว แต่มาจากการเรียนรู้ที่จะใช้ความกลัวให้เป็นประโยชน์ ประโยคที่ 2 ปัญหา ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็สามารถจัดการได้ ถ้าเรารู้จักแบ่งมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ และเปลี่ยนคำถาม what if เป็น what's next ประโยคที่ 3 ทุกคนมีพื้นที่ปลอดภัยในใจ และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะไปหามันได้ เราก็จะไม่มีวันยอมแพ้ เมื่อคุณเอาสิ่งที่แอนดี้สอนไปใช้ในชีวิต คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน คุณจะเริ่มมองปัญหาเป็นความท้าทาย ไม่ใช่ภาระที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในการเลือก ไม่ใช่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุด คุณจะเริ่มรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินไปที่จะเอาชนะได้ เพราะคุณรู้ว่าทุกอย่างสามารถแบ่งออกเป็นขั้นตอนเล็ก ๆ ที่จัดการได้ ผมมีการบ้านเล็ก ๆ ให้คุณนะครับ ใช้เวลาแค่ 5 นาที ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ หยุดฟังพอดแคสต์ไปสักครู่ เอากระดาษกับปากกามา เขียนปัญหาหนึ่งอย่างที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ ไม่ต้องใหญ่โตเล็ก ๆ ก็ได้ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันจะทำอะไรต่อไป เขียนคำตอบลงไปไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่อะไรก็ได้ที่คิดออก จากนั้นเลือกสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ แล้วลงมือทำเท่านี้แหละครับ ง่ายมากๆ แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้ ผมอยากฝากคำถามสำคัญข้อหนึ่งไว้ให้คุณคิด ถ้าคุณมีความกล้าหาญของแอนดี้แม็คแน็บแม้แค่ครึ่งหนึ่ง คุณจะเริ่มทำอะไรที่คุณฝันมานาน แต่ยังไม่เคยลงมือ คำถามนี้ไม่ต้องรีบตอบ แต่ให้คิดไปเรื่อยๆ เพราะคำตอบที่ออกมาอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้ และจำไว้นะครับแอนดี้แม็คแน็บไม่ได้เกิดมาแข็งแกร่ง เขาเรียนรู้ที่จะแข็งแกร่ง ซึ่งหมายความว่าเราทุกคนก็ทำได้เหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตในวันนี้นะครับ ถ้าเรื่องราวของ Andy McNab ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ อยากให้คุณไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วย เพราะบางทีคนรอบข้างเราอาจกำลังต้องการเรื่องราวแบบนี้อยู่ ถ้าคุณมีคำถามมีเรื่องราวที่อยากแชร์ หรือมีความคิดเห็นอะไร ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมอ่านทุกข้อความ และอย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ เพราะเรามีเรื่องราวแรงบันดาลใจจากผู้คนที่น่าทึ่งอีกมากมายที่รอคุณอยู่ สุดท้ายจำไว้นะครับ ทุกคนมีนักรบอยู่ในตัว แค่ต้องปลุกเขาให้ตื่นแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ Fuel for Life Podcast.